สวัสดีค่ะ ฉลาดซื้อ Ontour นะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าวันนี้เรา Ontour ภาคใต้จะมีอะไรบ้างนะคะ ตามมาเลยนะคะ เริ่มจากซุ้มของเราเอง ตามมาค่ะ
ผมเป็นอนุกรรมการควบคุม ตัวแทนชุมชนแออัด ของภาคใต้ครับ
ฉลาดซื้อ ฉลาดใช้ ฉลาดคิด อันนี้มองว่าเป็นคอนเซปต์ที่ดีไหมคะ
ก็ ดีในส่วนหนึ่งคือชาวบ้านจะได้มารับรู้ข้อมูลตรงนี้ แล้วก็ แกนนำที่มาจะเอาตรงนี้ไปขยายต่อในชุมชนของแต่ละพื้นที่ ไอ้ข้อมูลตรงนี้ ในชุมชนผมก็มี เวลา ผมประชุมชาวบ้านปั๊บมันจะมีกองบูธหนังสือแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไว้ให้ชาวบ้านดู พอเราพูดปากเปล่ามัน ยากต้องมีเอกสารนี้ เพื่อจะให้เขาไปดูว่าอันนี้มีอะไรมั่งที่ไม่ดี และอะไรบ้างที่ดี อะไรที่เขาไม่เคยรับรู้มาก่อนก็ได้รู้ตรงนี้ ใช้ได้เยอะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้บ้านแต่ละบ้านอย่างน้อยก็4-5 คนแล้ว แล้วยังมีเพื่อนบ้านเพื่อนในชุมชนอีกเยอะแยะ จะได้พูดไปปากต่อปากแล้วหนังสือเนี้ยจะได้หยิบยืมไปอ่านทั่วๆกันในชุมชน
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะ ของผู้บริโภคทั่วไปนะคะ ที่ให้ความเห็นกับหนังสือฉลาดซื้อของเรานะคะ ว่ามีสาระมีความรู้และก็ประโยชน์นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง น้องๆเนี่ยเขามาเป็นเยาวชนในฐานะของเครือข่ายผู้บริโภคที่เป็นเยาวชนในโรงเรียนนะคะ ยังไงก็อยากให้น้องๆแสดงความเห็นนิดนึงว่า ฉลาดซื้อ หรือว่าหนังสือฉลาดซื้อที่เราคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับ น้องๆยังไงนะคะลอง
ก็เหมือนว่าให้ความรู้เกี่ยวกับการบริโภครู้สิทธิ์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือความรู้ได้ สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่างแรกดูหน้าปกเลยใช่ไหมคะเพราะวัยรุ่นส่วนใหญ่ก็ชอบ คือดูสีสันก่อน
แล้วมองว่าหน้าปกเป็นยังไงคะ
ก็นี้ก็ ดูสวยดีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะถ้าหนังสือไม่น่าอ่านก็คงไม่น่าเปิดเหมือนกันใช่
ต่อไปเนื้อหาในข้างในล่ะคะเนื้อหาข้างในเป็นยังไงบ้าง
ให้ความรู้ในหลาย ๆ ด้านนะคะ
ค่ะ
หลายเรื่องเลย เป็นประโยชน์อย่างมาก
เป็นประโยชน์อย่างมากนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งความคิดของเยาวชนนะคะ เป็นประโยชน์อย่างมากเลย
Saudade me embora. Distante estou de onde sou.
Tempo que já passou é tudo. Só
ดื่มนมเปรี้ยวลดความอ้วนได้หรือไม่ ไม่ได้ถูกต้องนะคะรับหนึ่งเล่มนะคะคนที่ไม่ได้เพราะอะไรคะ
มีประโยชน์ก็คือต้องดื่มนมรสจืดครับแต่ว่าไม่พร่องมันเนยนะครับของเด็กนะครับ
โอ้ข้อมูลครบถ้วนมากอ่านฉลาดซื้อแน่นอนต่อไปนะคะฉลาดซื้อก่อตั้งมากี่ปีแล้ว17 ปีนะคะได้เลยนะคะ
ตะโกนบอกเจ๊
ค่ะทราบยังไงคะว่า17 ปี
เห็นที่ป้าย
อ่านสนุกอ่านดีนะคะอ่านมีประโยชน์ก็ต้องฉลาดซื้อนะคะสายด่วนโทรคมนาคมเบอร์อะไร1200ถูกต้องนะคะ ดูในหนังสือ แสดงว่าสนใจข้อมูลนะคะรับได้เลยค่ะหนึ่งเล่ม มีรางวัลเท่านั้นนะคะถุงผ้าใครอยากได้ไปแจกลูกแจกหลานก็เชิญนะคะ
เป็นการช่วยลดโลกร้อนนะคะใช้ถุงผ้าไปจับจ่ายใช้สอยในท้องตลาดได้นะคะวันคุ้มครองผู้บริโภคไทยตรงกับวันอะไรนะคะ
อันไหนใครได้รางวัลแล้ว
เราจะนับนะคะเพราะว่ามีผู้เล่นเกมหลายคนหลากหลายมากเป็นร้อยคนเลยค่ะ
ค่ะ
1 2 3วันคุ้มครองผู้บริโภคไทยวันที่เท่าไหร่คะ
23 สิงหาไหมครับ
23 สิงหา
3 สิงหาใครจะตอบคะใครจะตอบคะ3 สิงหาค่ะ ยังไม่ใช่ค่ะ
วันคุ้มครองผู้บริโภคไทยค่ะ
ยังไม่ถูกค่ะยังไม่ถูกค่ะ
ยังไม่ถูกค่ะอันนี้วันนี้สำคัญนะคะไม่ใช่ผู้บริโภค
ค่ะโอ้ยวันแห่งความรักไม่ใช่
14 พฤษภาคมใช่ค่ะ12 มีนาไม่ใช่ค่ะอ้าวเร็วเร็วติ๊กตอกติ๊กตอก
ถูกต้องค่ะ30 เมษายนค่ะ
เหตุที่เป็นวันนี้ก็เพราะในปี 2522 เนี่ยก็มีการแต่งตั้งจากนายกพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์นะคะ ได้เห็นความสำคัญของวันผู้บริโภคไทยนะคะก็เลยมีการจัดตั้งคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคขึ้นแล้วก็มีการตรากฎหมายนะคะเล่มปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการ ทดสอบเหมือนกัน ก็เลยมองว่าเล่มปัจจุบันเนี่ยมันมีข้อมูลถ้าเดินมาอ่านนิตยสารจะเห็นนะคะเป็นเล่มปัจจุบันทดสอบเรื่องอะไร อันนี้ได้รับถุงผ้าเลยนะคะ
นิตยสารซื้อฉบับปัจจุบัน
ฉบับที่122นะคะ
ซิมโทรศัพท์มือถือ
เรื่องเด่นในปัจจุบันนี้เป็นเรื่องอะไรนะคะ
ซิมโทรศัพท์มือถือ
กอไก่สบู่ ขอไข่ ผงซักฟอก
ซิมโทรศัพท์มือถือ
เดี๋ยวไหนใครอยากตอบอันนี้เดินขึ้นมาข้างหน้าเลยค่ะ เดินขึ้นมาเลยค่ะเดินขึ้นมาเลยค่ะน้อยออกค่ะ น้อยออก อ้าว ไป น้อยออกน้อยออกน้อยออกเอายิงฉบ ยิงฉบยิงฉบ ค่ะทุกท่านที่ได้รับรางวัลต้องไปร่วมเป็นสมาชิกด้วยนะคะจะได้สนับสนุนองค์กรกันนะคะ
เพราะฉะนั้น ต้องไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมในนี้นะคะ แล้วมาตอบคำถามใหม่ช่วงเบรก
ต่อไป ค่ะต่อไปค่ะมีเป็นรางวัลใหญ่เสื้อฉลาดซื้อนะคะ1ตัว เลือกแบบได้1ตัว
100ท่านคะ
1 2
2 3 4 5 6 7 ประมาณ 500 700 ท่านค่ะ
โอ้โห 600 ท่านนะคะ 700ท่านฉลาดซื้อเนี่ยสมัครสมาชิกปีละกี่บาทได้ปีละกี่เล่ม
โอน้อยออก
เท่าไหร่คะเท่าไหร่
1 ปี200 บาท12 ฉบับครับ
ค่ะ 1 ปียัง
ยังไม่ถูกนะคะ 1 ปี100 บาท12 ฉบับยังไม่ถูกค่ะ200 บาท12 ฉบับ
ยังไม่ถูก
ยังไม่ถูกนะคะ700 บาท4 ฉบับ ยังไม่ถูกต้องค่ะ
ค่ะยังค่ะ
700 บาท200 ฉบับ
700 บาท12 ฉบับนะคะ2 ฉบับแต่ต้อง700 บาท
ท่านที่ตอบถูก
มายืนด้านหน้าท่านที่ตอบถูก2ท่านนะคะมีตอบถูก2ท่านนะคะเราจะให้เล่นเกม
แบบการต่อจิ๊กซอว์นะคะ
เลือกอันไหนคะ อันนี้พี่เลือกอันไหนคะอันนี้นะคะอันนี้ออก
อันนี้ออกไป
อันนี้ออกค่ะ
ให้เวลากี่นาที
ให้5 วินาทีค่ะ
5 วินาทีต่อหนึ่งท่าน
5 วินาทีต่อ1เล่มนะคะ
ให้ดูแบบก่อน
1เดี๋ยวนะคะนับ1 ถึง 3นะดูแบบ1 2 3ดูแบบ
2 3ดูแบบใช้ความไวในการจดจำนะคะ
1 2 3 4 5ปิดค่ะ ต่อเลยค่ะใครเสร็จก่อนนะคะรับเสื้อไป1ตัวเลยค่ะ
เร็วค่ะ
อ้าวเชียร์กันหน่อยเร็ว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 ค่ะโอ้ใกล้แล้วนะคะ
กองเชียร์เชียร์หน่อยค่ะกองเชียร์
คนอีกท่านหนึ่งไปแล้วนะคะมุมไปแล้วนะคะอีกท่านหนึ่งก็มาแล้วค่ะมุมซ้ายมุมขวานะคะ
ห้ามช่วยห้ามช่วยไม่ได้ตอบคำถามห้ามช่วยนะคะ
ห้ามตอบคนเดียวนะคะเดี๋ยวใครช่วยเราจะตัดเสื้อออกหนึ่งแขนนะคะ
เราจะให้ไปแขนเดียว
ให้ไปแขนเดียว เอานะคะใครเสร็จก่อนนะคะรับเสื้อไป1ตัวเลยค่ะ เอานะคะ
ด้านโน้นเสร็จแล้วค่ะ
อ้าวพี่เสื้อฟ้าเสร็จนะคะยอด
พี่ไม่ขอให้เสร็จนะคะมีรางวัลชมเชยไหมคะ
มีรางวัลชมเชยนะคะเดี๋ยวให้หนังสือ1เล่มนะคะในพิธีมอบกันเลยนะคะ
ทำพิธีมอบเลยนะคะ
อ๋อค่ะอันนี้ถือว่าการอ่านเนี่ยเป็นเรื่องดีนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอ่านแล้วเอาไปสามารถไปใช้ประโยชน์แบบนี้ได้ใช้ได้นะคะแต่ว่าอ่านในสิ่งมีประโยชน์นะคะเผยแพร่ต่อนะคะ